สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมอบกันค่ะ ขนมอบที่เราจะทำในวันนี้นะคะ คือเมนูซอฟต์คุกกี้ค่ะ โดยเราจะทำเป็นซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ ตัวซอฟต์คุกกี้เนี่ยเขาจะมีความหนึบนุ่มนะคะ เขาจะไม่กรอบร่วนเหมือนกับคุกกี้ทุกๆตัวที่เราเคยทำมานะคะ โดยวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ 150 กรัมค่ะ เนยสดรสเค็ม 120 กรัม ถ้าหากว่าใครใช้เป็นเนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายแดง 80 กรัม น้ำตาลทรายขาว 20 กรัมค่ะ ช็อกโกแลตชิพ 90 กรัม ไข่ไก่ โดยวันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นผงฟูค่ะ เราใช้ 1/4 ช้อนชาค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูรวมกันนะคะ การร่อนแป้งเนี่ยจะทำให้ตัวคุกกี้ของเรามีความนุ่มเบาขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการกรองเอาสิ่งสกปรกที่อาจจะปนเปื้อนมากับแป้งด้วยนะคะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็จะพักในส่วนของแป้งเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำในส่วนของเนยกัน เราจะเทเนยลงไปในชามผสมนะคะ โดยเนยของเราวันนี้เราจะพยายามทิ้งเขาไว้ให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องให้ได้มากที่สุดนะคะ คือหลังจากที่เพื่อนๆตัดเขาออกมาแล้วเนี่ยก็วางทิ้งเอาไว้เฉยๆได้เลยจนกว่าเขาจะเริ่มอ่อนตัวลงเองนะคะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ยคนให้ตัวของเนยของเราเนี่ยเริ่มคลายตัวมากขึ้นนะคะ เมื่อเนยเริ่มคลายตัวดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ทั้งน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบหวานมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราใช้เป็นตะกร้อมือในการคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องการความขึ้นฟูของเนยเนาะ เราจะแค่คนให้ตัวส่วนผสมของน้ำตาลกับเนยเนี่ยละลายเข้ากันดีนะคะ เขาจะออกมาเป็นครีมๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราคนจนน้ำตาลแล้วก็เนยละลายเข้ากันดีแล้วเนี่ย ต่อมานะคะเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ อย่างที่บอกทุกๆคลิปนะคะ ว่าเวลาเราจะใส่ไข่ลงไปในส่วนผสมใดๆก็ตามเนี่ย ให้เราตอกไข่แยกไว้ในถ้วยอีกใบหนึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าไข่ของเพื่อนๆเสียเนี่ย เราจะต้องเทส่วนผสมทั้งหมดทิ้งแล้วก็เริ่มทำใหม่นะคะ หลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วก็คนจนกว่าไข่แล้วก็เนยเนี่ยจะเข้ากันดีนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ที่เราร่อนเอาไว้ตอนแรกลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือคนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดพอเข้ากันนะคะ เมื่อเราคนจนแป้งกับตัวเนยเนี่ยเริ่มเข้ากันดีแล้วก็เลิกใช้ตะกร้อมือนะคะ เปลี่ยนมาใช้ไม้พายแทนค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตะกร้อมือคนตัวเนื้อคุกกี้ของเรานานเกินไปเนี่ย คุกกี้ของเราจะออกมาเหนียวแล้วก็ไม่ฟูนะคะ เขาจะค่อนข้างแน่นเกินไป จากนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อจนส่วนผสมของช็อกโกแลตชิพเนี่ยพอเข้ากันดีในตัวเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เราก็จะพักตัวแป้งคุกกี้เอาไว้ค่ะ ปิดฟิล์มแล้วก็นำเข้าแช่ตู้เย็นนะคะ อย่างต่ำก็1ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่ว่าตัวคุกกี้ของเราเนี่ยจากตอนนี้ที่เขายังเหลวๆขึ้นรูปไม่ได้นะคะ จะได้พอเขาแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความ อยู่ทรงมากขึ้นนะคะ พอครบ1ชั่วโมงเนี่ยเราก็นำเขามาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ใส่ถาดเอาไว้เตรียมนำไปอบค่ะ โดยที่เราจะต้องเว้นระยะห่างของตัวคุกกี้ให้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้เนี่ยพออบแล้วเขาก็จะละลายแบออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิ 175 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 12-15 นาทีแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาขนมแบบนี้ค่ะ เราจะนำเขามาเคาะนะคะ คือให้เราเคาะตัวถาดเพื่อที่ตัวขนมของเราเนี่ยจะได้แน่นขึ้นนะคะ อันนี้เขาจะมีความฟูเกินไปในส่วนของตรงกลางของขนมนะคะ หลังจากเราเคาะตัวถาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักขนมของเราไว้จนกว่าจะอุ่นๆ แล้วเราก็ค่อยนำไปเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนู ซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยาก อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องใช้เยอะแยะมากมายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินคุกกี้ที่กรอบๆร่วนๆนะคะ เมนูนี้เนี่ยเขาจะมีความนุ่มหนึบก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกรับประทานดูนะคะ เพราะว่าสวนครัวก็มีสูตรของทั้งคุกกี้แบบนิ่มแล้วก็แบบกรอบให้เพื่อนๆได้เลือกชมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ